อืมหลังจากคลิปที่แล้วที่ข้านั้นได้เล่นสงครามระหว่าง Camera ปะทะ Toilet ข้าก็ได้สัญญาหลังคลิปไว้ว่า ถ้าคลิปคลิปนี้มีจำนวนเกิน สองพัน ข้าจะซื้อ TRI-TITAN ที่มีราคาถึง ห้าหมื่น คิว แต่ดูสิ นี่กระโดดไป ห้าพัน กระโดดไปได้ยังไงขนาดนั้นวะน่ะ สงสัยคนดูอยากให้ฉันเสียตังค์มากกว่านี้เหรอมั้ง ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมอยากดู TRI-TITAN ขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย บ้าบอ ซึ่งนั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่ผมจะต้องกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งโอเค เอาล่ะ ไปดูกันเลย
เฮ้ยปะโถเอ้ย ไม่น่าเลย สองพัน มันน้อยเกินไปเนี่ยสำหรับไอ้ไททันตัวนี้เนี่ย สองพัน ไลค์เนี่ยปะโถเอ้ยเออคลิปนี้ฉันขอไลค์แบบถล่มทลายหน่อยได้ไหม
โห
มึงไม่เกี่ยวกูไม่ได้พูดกับมึงไอ้แมวโฮโอเคเอาละเออตามสัญญานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เลยมา สองพัน ไลค์แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อนะครับนะ TRI-TITAN แล้วตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ใช่ไหมผมมีประมาณ สามหมื่น นะครับนะ สามหมื่น คิวแล้ว TRI-TITAN เนี่ยเอาไปประมาณเอ่อ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เท่านั้นที่ผมขาดก็คืออีก สองหมื่น เพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออีกประมาณสี่รอบติดนะฮะตอนนี้ผมมีไม่รู้กี่ Robux นะครับผมจะซื้อไปตุ้มอ่ะเพิ่มมาเลย ห้าพัน นะครับนะเสียไปเลยพัน Robux โอ้โหแม่งแพงมากเลยนะผู้ชมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผม
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
ผมขอละคลิปนี้ เออซื้อไปอีกแล้วโอ้โหอีกพัน Robux อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้วนะครับนะตอนนี้เออผมกดเลือกที่ TRI-TITAN ว้าวอะไรวะเนี่ยข้าคือ TRI-TITAN ไม่มีใครหยุดข้าอยู่ว้าวตัวมันเริ่มเลยท่านผู้ชมโอ้พวกเราดู TRI-TITAN สิฮอบักไหนจะฆ่าฉันนี่แน่โอ้ใครมาระเบิดตัวโอ้โหไอ้นั่นระเบิดตัวลดเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับนะเอาดิอู้พวกเราเรามีลูกพี่ TRI-TITAN แล้วว่าพวกเราจะครองโลกใบนี้โอ้ไอหมอนั่นปล่อยตาเลเซอร์อย่างนั้นเหรอนี่ข้าก็ปล่อยได้
นะครับนะอ่าท่าสองปล่อยตาเลเซอร์ท่าแรกท่าแรกอ๋อเป็นตีนะครับใช้ดาบตีดีสองข้างแล้วท่าที่สามก็คือ teleport ปุ๊บโอเค teleport เป็นแสงสีฟ้าด้วยเฮ้ยแล้วก็อันนี้พลังอะไร Cosmic ที วี หรอ
อ๋อไอหมอนี่มาปล่อยเลเซอร์อะไรใส่ฉัน พวกเราหนีเร็ว
นี่นี่โอ้โห
เอาละเว้ย Cosmic ที วี นะครับนะเอาละเอาละนะครับตัว ห้าหมื่น ดูซิว่ากูคุ้มขนาดไหนตอนนี้กูยังตีใครไม่ได้เลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรวะอ๋อนี่ปล่อยลำแสงเหรอแล้วนี่คืออะไร Light Travel โอ้ โอ้โคตรเจ๋งนะครับนะโอเคเราสามารถเดินไปได้ทุกที่นะครับตอนนี้ทุกตัวแม่งเดินตามผมหมดเลยว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ TRI-TITAN ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนี่ว่ะเฮ้ย TRI-TITAN ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะครับนะ ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนเลยแล้วอยู่ฝ่ายไหนเอาเราอยู่ฝ่าย God ท่านผู้ชมเราคือเผ่าใหม่ผมอยู่เผ่าอื่นนะครับที่ไม่ใช่ Toilet และ Camera เฮ้ย อ่ะแล้วตอนนี้นะครับผมเกิดแล้วทำไมกูเกิดตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอ้าผมไม่ได้อยู่ในกรอบของไอ้พวกเอ้า Skibidi กับเผ่าแคมเมล่าเลยนะครับดูดิถ้าพวกที่มันเออจะต้องเลือกนี่ก็คือมีอยู่สองอันใช่ไหมที่ต้องเลือกแต่ตอนนี้ผมกลายเป็น god นะครับนะผมอยู่บนหัวพวกมันดูดิดูมันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ผมแบบชิลมากดูนะฮะเฮ้ยแมวโฮตอนนี้เราอยู่สวรรค์หรือเปล่าวะเนี่ย
โฮ
น่าจะใช่แหละโอเคโอ้นั่นไง map นะครับเราคือพระเจ้านะผู้ชมเราคือพระเจ้าโดดไปนี่กูตายไหมกูตายไหมอ้ากูน่าจะตายนะท่านผู้ชมแอะกูตายว่ะกูไม่ใช่พระเจ้ากูไม่ใช่พระเจ้า เอาล่ะต่อมาผมขอใหม่ดีกว่าดูซิปุ๊บจึ๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูต้องรอยี่สิบเอ็ดนาทีเลยเหรอโอ้โหเล่นครั้งหนึ่งยี่สิบเอ็ดนาทีเลยนะครับนะแต่ตะกี้ก็คุ้มนะตะกี้ผมยังงงอยู่นะครับว่าผมอยู่พวกไหนกันแน่ที่ที่จริงผมไม่ได้อยู่พวกไหนเลยก็คือตาม story เลยนะครับก็คือไอ้ TRI-TITAN เนี่ยถ้าอยู่ใน story หลักของมันเองของช่องเวอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่อยู่ฝ่ายไหนเลยนะครับนะก็คือมันตีทั้งเออเผ่า Toilet แล้วก็แคมเมล่ามันไม่ขึ้นตรงกับใครเลยนะฮะตัวนี้โอเคเพราะฉะนั้นยี่สิบนาทีก็ต้องรอใช่ไหมหรือเราไปเข้าเซิร์ฟอื่นดีไหมท่านผู้ชมน่าจะดีกว่านะ
อ่าเอาล่ะท่านผู้ชมมาโหถึงเวลาที่ฉันจะเล่น TRI-TITAN อะจึ๊บเอาเอาฉันมีห้าหมื่นทำไมฉันเล่นไม่ได้วะเนี่ยอะไรวะเฮ้ยกูจะเล่นเอาจิบหายกูจะเล่น
เอาเล่นไม่ได้เหรอต้องรอเหรอต้องรอยี่สิบนาทีเหรอก็คือก็คือกูกูเปลี่ยนเซิร์ฟก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยไอแมวโฮ
โฮ
ท่านผู้ชมผมเปลี่ยนเซิร์ฟหลายรอบแล้วนะเนี่ยก็คือสรุปก็คือเอ่อถ้าเราเล่นมันจะนับเวลาในตัวเราเลยนะครับนะไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนเซิร์ฟแสดงว่าผมต้องรอประมาณยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับต่อการตายครั้งหนึ่งโอ้โหนานเกินท่านผู้ชมครับและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมสงสัยเนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้นะครับไอ้นกฮูกนะฮะนี่ไอตัวนี้เลยหนึ่งแสนคิวผมอยากรู้มันทำอะไรได้ผมยังไม่เคยเห็นใครได้เล่นตัวนี้เลยนะฮะไม่เคยจริงๆเออไอตัวเนี้ยน่าซื้อมากเลยเพราะผมสงสัยไงว่ามันคือตัวบ้าอะไรทำไมมันเป็นนกฮูกตัวเล็กๆแบบนี้นะครับนะมันไม่เคยอยู่ใน multiverse ไหนของพวก Camera Toilet หรือว่าพวก TRI-TITAN อะไรอย่างนี้เลยนะครับนะไม่เคยเห็นมันอยู่ในช่องไหนเลยอ่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นผมมี challenge ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมกดไลค์ให้ผมได้ถึงเท่าไหร่ดีเอาที่แบบไม่ถึงดีกว่าน่าจะไม่ถึงถ้าถึงนี่กูจนแน่นอนอ่ะกดไลค์คลิปนี้นะครับนะให้ได้ถึง แปดพัน ไลค์นี่ไม่ได้แน่นอน <laughs> ใช่ไหมแมวโฮไม่มีทางได้แน่นอน
โฮ
เฮ้ใช่แล้วมันไม่มีทางได้หรอกเจ้าแมวโฮมันไม่มีทางได้ อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมเล่นได้แล้วนะครับนะ
โอ้ข้าคือไตไททันข้ามาอยู่ฝ่ายไหน
พวกเราลุมตีมันแล้ว
ดีตายซะไอ้พวกโก้นี่นี่พลัง Cosmic ที วี โอ้โหมาดิโอ้โห
TRI-TITAN นะครับร่างที่ยังเป็นสีม่วงอยู่ก็ไม่สู้ผมนะครับนะ
เข้ามาเลยต่อหมดเว้ยมานี่แน่มาเลยใครจะสู้กับข้านี่ไอดิวใช่ไหมนี่นี่
ไอดิวมันโหดนะครับนะไอขุดเจาะเนี่ยเดี๋ยวจีมันก่อนจีมันดิจีมันดิ
โอ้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 อ๋อโอ้โหแม่งลุมเยอะเว้ย
พวกเรารุมมันประเด็นก็คือเลือดเราลดเร็วเนื่องจากเรามีทั้งสองฝ่ายนะครับนะที่ลุมเรานะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบบ้าบอหน่อยนะครับนะ
โอเคเอาหลักคนนี้ก่อน
โอ้โห โอ้พวกเรามันหนีไปไหนวะเนี่ย
นี่ข้าอยู่นี่ทุบหน้า
โอ้พวกเราหนีแล้ว
ทุบหน้า ทุบหน้า
โอ้ยเก็บคิวได้เยอะเลยเนี่ยตัวเดียวนะครับนะครั้งเดียวนะครับ
นี่นี่เผาหน้าเผาหน้ามีใครจะระเบิดตัวอีกไหมมาเลยกูขอวิ่งหนีก่อนไปแหละโชคดีทาเวลหนีเร็ว
นี่วาบหนีก่อนนะครับไม่อยู่แล้วไอ้พวกบ้าแม่งตามแต่กูเออไอ้นี่แม่งมาระเบิดตัวใส่ผมนะครับตายเลยมันยอมตายนะครับเพื่อให้ได้ฆ่าผมมันได้คิวเท่าไหร่วะเนี่ยอยากรู้อ่ะท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายผมก็ต้องรอนะครับถึงยี่สิบสามนาทีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะไอ้นี่บอก
อู้ทำไมนายมีไตไททันนะพวกนายแม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะ
นะฮะเออนี่รอยี่สิบสามนาทีโอ้โหโคตรนานเลยปะโถเอ้ยไหนเราลองไปเล่นอย่างอื่นดูซิเห็นบอกว่ามีรถถังมันใหม่เหรอที่ไงรถถังนะครับแปดร้อยคิวมันทำอะไรได้วะเนี่ย
เออรถถังใหม่มาแล้วครับรถถังใหม่มาแล้วสวัสดีครับโอ้ตะกี้ผมเห็นไตไททันด้วยนะครับ
ไตไททันมันตายไปแล้วพวกไตไททันมันตายไปแล้ว
โอ้ผมไม่สนครับโอเคเอาล่ะเราจะยิงไอ้หมอนั่นยิงตูม
ยิงเข้าไปเป็นไงเออมาดิมาดิมาวัดกันเลยวัดกันเลยไอ้บ้านี่ยิงเข้าไปโอ้โหมามามายืนวัดกันเลยนี่มามามาเลยมาไอ้รถบ้านี่นี่เอาดิเออมาใครจะชนะใครจะชนะกูกูแพ้นะครับไอ้รถถังแม่งคันใหม่ไม่ได้ช่วยบ้าอะไรเลยนะครับนะก็แค่ยิงลำแสง อ่ะท่านผู้ชมในระหว่างรอผมก็เล่นพวกไททันนาฬิการอไปก่อนละกันนะครับนะ
โหพวกแกจะหนีไปไหนไอ้หนูมานี่สินี่ระเบิดเวลาตูมนี่
เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับนะในคอมเมนต์มีคนบอกว่าพี่เล่น ยู เอฟ โอ ไม่เป็นพี่ต้องใช้ทักษะให้มันถูกนะครับนะเอาละนะผมจะลองแก้มือกับ ยู เอฟ โอ นะครับเพราะตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมว่ามันกากนะครับนะแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเออมันเก่งอยู่นี่หว่านะครับนะถูกของน้องๆก็คือเราต้องหยิบดาบออกมาปุ๊บแล้วจากนั้นก็ใช้ดาบฟาดนี่เป็นดาบ attack นะครับนะไม่ใช่การตีนะครับนะโอเคเดี๋ยวต้องใช้ดาบตีมันเออตีมันตีมันนะครับนะผมผมผมบอกเลยว่าดาบมัน damage แรงมากเลยนะครับถ้าตีโดนเนี่ยตีตีไปตีแล้วก็ถอยแล้วก็ยิงจิ้ว จิ้วจิ้วแล้วจากนั้นก็ตีมันนี่แป๊บเดียวนะครับไททันไม่สู้เราหรอกนะฮะ แล้วอีกอย่างข้อดีของ ยู เอฟ โอ นี่คือมันเร็วด้วยนะครับ
นี่เรียกดาบออกมาแล้ว
ที่จริงดาบนี้มันต้องเป็นดาบของไอเออไททันซีนีมานะครับนะแต่ ไม่สนหรอกนะครับทำไมมันถึงเป็นดาบสีเหลืองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะเออตีเข้าไปห้าค่าคือ ยู เอฟ โอ วี สอง เว้ย <laughs> มีใครจะสู้ข้าไหมนี่ยิงไปนะครับนะนี่พลังสายฟ้านี่ยิงเลเซอร์นี่แน่เป็นไงล่ะนี่แน่เป็นไงล่ะโอ้พวกเราจับมันให้ได้จับกูไม่ทันหรอกพวกแกช้ากว่าฉันเยอะนะครับนะ จิ้วนะครับนะจิ้วจิ้วจนตายอ่ะท่านผู้ชมกูจิ้วมันจนตายอ่ะ skill หนึ่งมันเอาไว้ยิงแบบว่าเพื่อสกัดเฉยๆนะครับนะมันไม่ได้ลดเลือดเยอะขนาดนั้นนะฮะนี่นี่เอาละมาต่อมา skill สองวุบมาแล้วหยิบดาบจากไททันซีนีมามาแล้วนี่แล้วก็ยืนบอกหูดูดิตีทีเดียวนะครับเลือดแม่งเกือบเหลือครึ่งอ่ะเอาละมากูพร้อมนี่บวกไปดิโอ้โหตีทีเดียวแม่งหายหมดเลยเว้ยเฮ้ยนะครับนะเออเออแต่ต้องวิ่งหนีเพราะตัวนี้มันบางนะครับนะ damage แรงก็จริงแต่บางนะฮะ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยไตไททันแม่งยังไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม เอาละงั้นฉันเล่นไอดิวก็ได้โห Skibidi เยอะเลยนะนี่มุดหนีเฮ้ยพวกเรามันมุดหนีไปไหน ฮ่าฮ่ามุดหนีอยู่ตรงนี้หลังแกยังไงเล่าเอาละขึ้นมาแล้วเว้ยพลังอ่ะขุดดิน เออพวกเราหนีแล้วมันขุดดินเราแล้วปีนาโปเอาล่ะไอ้พวกโง่ดิขุดดิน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 จากนั้นนะครับนะเราก็ขึ้นมาหลบนะครับนะกำลังจะตายใช่ไหมแอะอ้าวกูตาย เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมลองออกจาก Roblox เลยนะครับเราดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะลองออกไปเลยแล้วก็เข้า Roblox ใหม่แล้วก็เข้าเกมนะครับดูซิว่า TRI-TITAN จะสามารถเล่นได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย น่าจะได้ว่ะท่านผู้ชมได้ว่ะได้ผลว่าโอเคเราเล่นได้ไปลุยโอ้ไทไททันมาแล้วพวกเรารุมมันโอ้ตายให้หมดซะดินี่ลำแสงของฉัน แสบตาเว้ยนะครับนะโดนไปดิโดนโดนแต่นี่แม่งใส่แว่นว่ะมันไม่เป็นไรว่ะท่านผู้ชมอ่ะเลเซอร์ฉันไปแล้วกันมาวัดกันดูซิว่าเลเซอร์แกกับเลเซอร์ฉันใครจะแรงกว่ากันนะครับเออตายไปดิอ๋อมีอีกไหมใครจะสู้กับฉันมาดิกูฟาดทุกตัวเว้ยนี่เอาล่ะมีอีกไหมฮึบนี่ว่าไปด้านหลังมันจากนั้น Cosmic ต่อโอ้โหเก็บ kill ได้เยอะเลยนะเนี่ยแต่ที่รู้ก็คือตอนนี้ก็คือเราต้องหาวิธีที่จะรอดจากไอ้พวกนี้ให้ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับโอ้อ๋อไทไททันอันตรายอ่าไทไททันอันตรายนะครับเออดีจีเข้าไปจีเข้าไปจีเข้าไปพวกเราดีแล้วไทไททันแม็กมาอีกแล้วนะครับนะ Cosmic แล้วเข้าดี Cosmic Cosmic ไปดิ Cosmic ที วี ไปนะครับโอ้ โหโดนทีหน้าแหกบอกเลยนะครับดีดีไม่นะฉันจะตายแล้วฉันจะอยู่ไม่คุ้มหรือไงวะเนี่ยไม่ไม่อ้าตายนะครับเรียบร้อยกูรออีกยี่สิบนาทีเลยชิปหาย เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับนะกูลองออกเข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่งนี้มันอาจจะได้ผลผมอาจจะไม่ต้องรอถึงยี่สิบนาทีนะครับได้ไหมโอ้ได้เว้ยท่านผู้ชมได้เว้ยโอ้โหแม่งได้ผลกูกลับมาอีกแล้วโอ้พวกเรามันกลับมาอีกแล้วไอ้ดิวมึงมาดิดิไอ้ดิวเออขอโทษครับพี่ครับผมแค่มุดดินผมชอบมุดดินเฉยๆครับพี่ไม่สนตายตายหมดมึงตายหมดดิตายตายฉันไม่สนว่าพวกแกเป็น Skibidi หรือแคมเมล่ากูฆ่าหมดนะครับนี่ฆ่าหมดโอ้ อ๋อแกปราบไททันไทไททันไม่ได้หรอกเว้ยดีวาบวาบวาบจากนั้น cosmic ที่หลังมันเลยนี่โคตรแรงนะครับท่านผู้ชมดูดิใครโดนเป็นตายผมบอกเลยดิดิโดนโดนตายตายเออนี่นี่นี่เรียบร้อยกูตายอ่ะแล้วจากนั้นผมก็ออกนะครับนะออกจากเกมไปเลยอ่ะออกเสร็จแล้วยังไงต่อก็เข้า Roblox ใหม่ยังไงล่ะ <laughs> นี่แหละคือสูตรของการเล่น TRI-TITAN อีกรอบหนึ่งไม่ต้องรอยี่สิบนาที เอาละมามามาดูซิได้ไหมกดหนึ่งสองฮึบโต้มโอ้กูกลับมาอีกรอบพวกเราเป็นไปไม่ได้ที่จริงต้องรอถึงยี่สิบนาทีดิฮ่าฮ่ากูไม่แคร์ไม่สน no สน no care ฮ่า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 เอาละพลังของไตจะจัดการแกซักดีไตไททันร่างบริสุทธิ์นะครับมากูไม่รู้แหละกูพูดมั่วนะครับมาไม่รู้ร่างบริสุทธิ์หรือเปล่าเออตาเลเซอร์ที่นี่ ผมบอกเลยตัวนี้สายบวกเลยนะครับนะเออเอาละท่านผู้ชมตอนนี้ในที่สุดผมเจอแล้วนะครับนะก็คือโอ้โห คิวแสนสองมึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเอาล่ะท่านผู้ชมงั้นในระหว่างนี้นะครับนะผมก็จะรอมันแล้วกันนะฮะให้มันเล่นเออไตไททันผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมติผมเป็นฝ่ายที่โดนไตไททันสู้จะเป็นยังไงนะครับเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ย เอ้ยตัวใหม่ดีว่าเอ้ยตัวใหม่ไอเลเซอร์นี่นะนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอลัชเลเซอร์นี่นะนะครับโหข้าคือลัชเลเซอร์ปล่อยลำแสงนี่เฮ้ยเป็นลำแสงของไตไททันด้วยนะครับนะลำแสงนี้แรงผมบอกเลยแต่ไตไททันมันมีถึงสองอันนะครับนะโอ้ท่านผู้ชมตอนนี้มีคนเล่นเลเซอร์อาวุธจีเพียบเลยพวกเราจีมันจีมันนี่จีมันเว้ยจีมันนี่ไอ ยู เอฟ โอ จีมันเออ ไอพวกบ้าแม่งจีแต่กูอ่ะไอพวกบ้าเออเออโอ้โห ยู เอฟ โอ แม่งเร็วมากเลยนะครับนะจีมันเลยพวกไปพวกเรากองทัพจี จีมันนะครับ เออระหว่างรอไตไททันนะครับนะไปแล้วพวกพวกเราคือกองกำลังตัวเล็กนะครับนะเอาละจีมันจีมันนี่ยูเอฟโออีกแล้วจีมันจีมันพวกจีมันเอามันได้ตายเอามันได้ตายเอามันได้ตายเออกูตายโอ้เอาไปเอามานะครับเล่นไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ก็สนุกเหมือนกันนะครับนะก็คือแบบว่ามันเหมือนอยู่ในสงครามไงเออแต่พอเราเล่นเป็นไททันมันอีกแบบนึงไงดีๆจีมันเลยจีมันจีมันเออล่วงไปดีนะครับ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเจ้าไทไททันมาแล้วนะครับนะแต่อันนี้คืออะไรอ่ะบอสเมกาไทไททันเฮ้ยไอ้นั่นมันเล่นแล้วนะครับนะใช่หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่หรอเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอออันนี้คือเฮ้ยคือคอมเหรอเฮ้ยบอทมันเล่นเองว่านะครับเราทุกตัวทุกเผ่านะครับสามารถ spawn มาเพื่อฆ่ามันได้เหรออุ้ยเจ๋ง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 ไปแล้วพวกเราลุมมันปีนาโป นี่นี่จัดการมันแล้วเข้า เออลุมมันเลยลุมมันลุมมันเอาละพลังทุ่มกระแทกพื้นนี่นี่นี่แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไอ้ไทไททันเป็นไงมึงเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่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 เออโหพี่การระเบิดตัวเกิดขึ้นชนะมันได้ไหมชนะได้ว่ะเออ ตะกี้คือคืออะไรวะผมไม่เข้าใจ bot แน่ๆเลย bot เล่นใช่ไหมก็คือมันจะมีครั้งหนึ่งให้เรามาเล่นเหรอกับสู้กับ TRI-TITAN แบบแบบไม่ใช่คนเหรออ่ะท่านผู้ชมและสุดท้ายแล้วนะครับนะก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละกับการเล่น TRI-TITAN นะครับก็บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่โหดมากนะครับนะมีสองแบบให้เล่นนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรเราจะเจอกับตัวที่ตัวที่บอทเล่นอีกทีนึงนะครับที่ไปอยู่อีกโลกนึงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบนั้นมันเล่นยังไงนะครับหรือคนบังคับก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ก็คือเวลาเรามาอยู่แบบนี้นะครับเราจะไม่อยู่ฝ่ายไหนเลยนะครับนะเออเข้ามาดิไอ้พวกโง่ว้านี่ cosmic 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 เฮ้ยระเบิดเวลาระเบิดเวลาไม่ไม่แอะกูตายนะครับนะนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็อะไรประมาณนั้นแหละนะครับนะเวลาเราตายเราก็เออมาอยู่เหนือทุกคนนะครับนะไม่ได้อยู่ในช่องเก็บที่จะต้องเลือกระหว่างสองฝั่งนะฮะเออเรากลายเป็นเอออยู่ชนเผ่าเทพเจ้าแต่เราไม่ใช่เทพเจ้างงไหมเจ้าแมวโฮโฮ เออนั่นแหละนะครับเราเหมือนอยู่บนสวรรค์นะครับนะไม่ได้อยู่ที่เหมือนไอ้พวกนั้นเป็นที่เป็นมนุษย์นะฮะเออแต่เราก็ไม่ได้เป็นอมตะเพราะกูโดดไปแล้วกูตายแอะนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ บาย เอาแล้วท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะที่ผมบอกว่าผมจะทำนะครับนะถ้าสมมติคลิปนี้นะครับมียอดไลค์ถึง แปดพัน ไลค์นะครับนะผมจะเล่นไอตัวนี้เลยนะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมมี ห้าหมื่น คิวผมต้องซื้ออีก หนึ่งหมื่น Robux นะครับถึงจะได้ไอตัวนกฮูกตัวนี้นะครับนะเออซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้แล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะถ้าอยากดูไอ้เจ้านกฮูกนะครับนะที่มีถึงแสนคิวกันเลยทีเดียวแล้วมาดูกันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนโอเคแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย